ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ถามว่าเห็นช่วงนี้เดินทางบ่อยเป็นนกเหรอ เห็นว่าเดินทางไปนู่นไปนี่บ่อยเออ
บินไปไหนบ่อยอ่ะ
ค่ะก็ไปเที่ยวค่ะพักผ่อนปกติค่ะมันมันมันเป็นช่วงเวลาที่ได้พอดีแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาทำงานแล้วค่ะ
ส่วนมากไปกับใครคะพี่โม
เอาไปคนเดียวค่ะเพราะว่าจริงๆเรามีเพื่อนอยู่เยอะหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปคนเดียวมันคล่องตัวกว่าค่ะ
แล้วก็บอกว่าไปพักใจด้วย
ไม่ได้พักใจค่ะจริงๆเป็น plan อยู่แล้วค่ะก็ก็สนุกสนานใช้ชีวิตวัยรุ่นปกติอะค่ะ
ไปชาร์จพลังอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเพิ่งกลับมาจากไหน
ไปไปนิวยอร์กมาค่ะสามอาทิตย์ค่ะ
ไป
คนเดียวไม่เหงาหรอ
ไม่โมมีเพื่อนเรียนอยู่ที่นู่นเยอะด้วยอะค่ะก็เลยก็เลยแบบสนุกสนานเปลี่ยนกลุ่มไปทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเป็นการตั้งใจที่แบบไปสามประเทศ
โอ้ไม่ค่ะจริงๆมันเป็น plan ที่เราทำอยู่แล้วมันมันไม่ได้เกี่ยวกับการพักใจอะไรหรอกค่ะก็ก็เที่ยวสนุกสนาน
จริงๆ เหมือนที่โมเคยบอกโมชอบท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือมีเวลาว่างก็ไปค่ะ
ไปเยอะขนาดนี้ปีนี้ กลับมาทำงานเต็มร้อยแล้วไหมครับไม่ไม่เที่ยวอีกแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไง
จริงๆมันอันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่คุณแม่คิดอะค่ะแต่ว่าเราเราก็เดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกันค่ะ
เรียกว่าช็อปกระจายเลยใช่ไหมคะ
ไม่เลยไม่ช้อปปิ้งเลยทริปนี้มีแต่ไปเที่ยวล้วนๆค่ะไปร้านกาแฟไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรา
หักห้ามใจได้เหรอ
ได้เพราะปกติจริงๆโมโมไม่ใช่คนที่ชอบซื้อของอะไรเยอะอยู่แล้วอะค่ะก็
เรียกว่าไปเสพบรรยากาศ
ใช่ค่ะมันมันมีอะไรให้เที่ยวมากกว่าช้อปปิ้งอะค่ะที่นิวยอร์ก
อันนี้ก็มีแบบเพื่อนๆถ่ายรูปให้
ใช่ค่ะเพื่อนเพื่อนเป็นตากล้องอยู่ที่นู่นด้วยแล้วก็มีเพื่อนแบบที่บ้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีหลายกลุ่มค่ะ
มีหนุ่มคนสนิท
โอ้ยไม่มี
ไปไปหลายๆที่เจอหนุ่มแบบแปลกๆตาถูกใจอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออเจอหนุ่มถูกใจบ้างไหมคะ
ต่างชาติอะไรอย่างงี้
ฝรั่งเหรอก็หล่อเยอะนะแต่ว่าก็ไม่ใช่สเปคอยู่ดีอะค่ะ
เออ
ยังไงก็อยากเป็นคนไทยมากกว่า
จริงๆใครก็ได้ที่คุยคุยรู้เรื่องอะค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็ทำงานก่อนเนาะ
เออมีคนมาจีบบ้างไหมคะไป
ไม่มีอะค่ะ
แต่มันเหมือนมีข่าวมาว่าเหมือนตั้งแต่เราสถานะโสดก็เหมือนเนื้อหอมเลยหนุ่มเข้ามาเยอะ
เออ
จริงๆมันก็มีคนเข้ามาบ้างแต่ว่าเราก็ โมโมรู้สึกว่าเรายังสนุกกับชีวิตตอนนี้อยู่อะค่ะ
ทำไมเราปิดกั้นหัวใจหรือว่า ยัง hurt กับอันเก่าอยู่
จริงๆไม่มีไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยค่ะก็ก็มีความสุขกับทุกๆวันอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ เราเพิ่งเพิ่งได้ใช้ชีวิตสนุกสนานขนาดนี้โมก็เลยแบบเออโอเค
อ่ะถามเรื่องละครนิดนึงเห็นว่าจูบจริงสนั่นจอ
ค่ะ ก็ทำงานอะเนาะผู้กำกับอยากได้แบบไหนเราก็เออแล้วแต่พี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่งานออกมาดีโมก็ยินดีอะค่ะ
จูบกับเจเป็นไงบ้างคะในครั้งนี้
ก็ปกติอะค่ะก็ทำงานปกติไม่ได้มีอะไรค่ะ
ไม่เขินไม่อะไรหรอ
ขอโทษอะไรกัน
คือโมว่ามันชินไปแล้วอะค่ะด้วยด้วยความที่เราถ่ายเออละครด้วยซิทคอมด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เลยชินแล้วก็ทำงานตามบทบาทค่ะ
บอกให้มันดูดีขนาดไหนเหรอ
ก็
บอกแล้วนางนางนางมี guideline มา
ไปรอ ไปไปรอดูเองในละครดีกว่าค่ะ
กี่ take คะ
take take สอง take ค่ะเพราะพี่พี่ขมก็เกรงใจเหมือนกัน
เกรงใจเกรงใจ
เกรงใจโมสิจะเกรงใจผู้ชายทำไม
เออไม่ได้ตอกย้ำเรื่องข่าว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 อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะเป็นเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องที่ลืมไปแล้วด้วยซ้ำอะค่ะเรื่องเนี้ยค่ะ
อ่า
ท่านเจดเองเขาบอกมีขอโทษเราก่อนแล้วว่าจะ
ขอโทษค่ะ จริงๆพระเอกทุกคนที่โมทำงานด้วยคือเขาเขาเป็นคน nice แล้วก็แล้วก็สุภาพบุรุษมากทั้งเจดทั้งตุ้มตามหรือว่าแกงส้มหรืออะไรเงี้ยคือคือเขาจะขอโทษก่อนตลอดค่ะ
แล้วมีขอ limit ของผู้กำกับไว้ไหมคะว่า limit เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
มี limit
limit
ไหม
ก็ก็มีอะค่ะ ก็จะบอกผู้กำกับว่าแบบได้เท่านี้นะมากกว่านี้โมโมรู้สึกว่ามันมันมันแบบเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ